รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมกิฟวัฒนากำธรทิพย์นะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่รายการ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัว คุณผู้ชมครับรายการของเรานั้นเป็นรายการที่จะมาแก้ไขความขัดแย้งทางความคิดในการประกอบธุรกิจครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาใหญ่นะครับอย่างเช่นว่าใครจะเป็นผู้สืบสานธุรกิจต่อจากรุ่นพ่อหรือว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆนะครับอย่างเช่นสินค้าที่กำลังจะวางขายเราควรจะใช้ฉลากสีอะไรนะครับทุกปัญหาจะได้รับการคลี่คลายนะครับผ่าน commentator ของเราทั้ง3ท่านที่จะมาให้คำแนะนำนะครับรวมถึงคุณผู้ชมที่มาชมรายการของเราในห้องส่งพร้อมทั้งเหล่าสมาชิกในครอบครัวนะครับที่มาให้กำลังใจในแต่ละเคสหมุนเวียนเปลี่ยนไปแต่ละสัปดาห์นะครับและท้ายสุดครับประธานสูงสุดผู้เป็นผู้ชี้ชะตาว่าแนวทางในการดำเนินธุรกิจไหนจะประสบความสำเร็จมากกว่ากันนะครับเอาละและวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ commentator ของเราทั้ง3ท่านก็พร้อมแล้วนะครับท่านแรกนั้นเป็นประธานเบนซ์ทองหล่อกรุ๊ปนะครับและก็เป็นนักบริหารธุรกิจระดับแนวหน้าของเมืองไทยคุณวสันต์เบนซ์ทองหล่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณเกศครับ
ยังหล่อเหมือนเดิมนะครับ <laughs> มาถึงท่านที่2นะครับเป็นด็อกเตอร์ด้านการบริการและอาหารประจำคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับดร.โอพันธิตราปัทมานนท์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ดร.โอเดี๋ยวนี้เนี่ยด็อกเตอร์หน้าตาสวยๆเยอะเลยนะครับเอาละมาถึงท่านที่3ครับ เป็นดีเจที่เราคุ้นเคยความงามของเธอแล้วก็ความสนุกสนานของเธอพร้อมทั้งเสน่ห์ด้วยเสียงหัวเราะของเธอดีเจนุ้ยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ นี่เป็นศิษย์เก่านี่ด้วยนะฮะ
ศิษย์เก่าหอการค้าไทย
หอการค้าไทยด้วยใช่
และท่านสุดท้ายนะครับเป็นประธานสูงสุดผู้ชี้ชะตาประจำรายการของเรานะครับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดร.สวนีไทยรุ่งโรจน์ครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรายังเด็ดขาดเหมือนเดิมไหมครับท่าน
เด็ดขาดนะประธานสูงสุดในรายการนี้สามารถจะสั่งระงับการจ่ายค่าตัวของพิธีกรได้ด้วย
ครับ เอาอีกแล้วนะครับ คราวที่แล้วท่านอธิการก็บอกว่าอาจจะปลดออกวันนี้ลดค่าตัวแล้วนะครับ
แต่ใจดี
โอ้ใจดีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ท่านจะใจดีจริง
ค่ะแล้ว
ๆ หรือเปล่านะครับ ธุรกิจที่จะมาเปิดใจในรายการของเราในวันนี้เนี่ยนะครับ เอาใจคนที่ชื่นชอบการทานอาหารอีสานปิ้งย่าง คุณชอบอาหารอีสานแบบไหนปิ้งย่างแบบไหนร้านนี้มีหมดนะครับ ร้านนี้มีชื่อว่าโคขุนโพนยางคำเกษตรนวมินทร์เราไปทำความรู้จักกับร้านนี้กันเลยครับ
ธุรกิจโคขุนโพนยางคำเกษตรนวมินทร์ของผมนะครับผมก็เปิดมาประมาณ 7 ปี ปัจจุบันเนี่ยมี 9 สาขา เป็นธุรกิจอาหารอีสานสไตล์ปิ้งย่างแบบเนื้อโพนยางคำเนี่ยเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่ได้ขึ้นห้างแนวหน้าในเมืองไทย
สิ่งที่นกภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือ เราสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคการแข่งขันของร้านอาหาร แล้วก็ยืนหยัดในธุรกิจอาหารได้อย่างมั่นคงค่ะ
ความรับผิดชอบหน้าร้านเยอะมากหนึ่งก็คืองาน operation ทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของครัวรสชาติอาหารแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องของ marketing ไม่ว่าจะด้านเชิงรุกหรือว่าจะเป็นการตลาดแบบ local ของแต่ละสาขาสรุปง่ายๆก็คือทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยให้ยอดขายหรือว่ามีรายได้เข้ามาให้มากที่สุด ในองค์กรของเรา
โด่งเขาเป็นคนทำงานที่ รวดเร็ว นะคะแล้วก็นกค่อนข้างจะช้าหน่อยแล้วก็โด่งเนี่ย ทำอะไรแล้วก็ต้องทำให้สำเร็จทำให้ก่อนโดยที่ไม่ได้คิดอะไรมากมาย นกเนี่ยพยายามที่จะ รอนะคะรอบอกว่าเดี๋ยวที่พี่การทำงานของโด่งกับนกเนี่ยผิดกันนะคะ โด่งนี่นำหน้าแต่นกนี่ค่อยๆเดินโด่งนี่เขาจะเห็นอะไรปุ๊บเขาทำปุ๊บโด่งจากจะทำโพนยางคำโด่งบอกแม่ไม่ต้องกลัว โด่งทำได้นะคะถ้าเป็นนกนี่นะคะนกก็ต้องคิดว่าเอ๊ะเราจะหาแม่ครัวมาจากไหนเด็กเสิร์ฟเด็กอะไรผู้จัดการเยอะเลยอะค่ะ
นกรับผิดชอบในส่วนของบัญชีนะคะ การเงินแล้วก็ฝ่ายบุคคลค่ะ เราจะต้องมีความละเอียดรอบคอบ เพื่อที่จะรู้รายจ่ายทั้งหมดของบริษัทค่ะ
ของพี่นกเนี่ย ก็จะเก่งในด้าน แนวรับนะครับในการทำบัญชีหรือรายรับต่างๆค่อนข้างจะละเอียดพี่โด่งเป็นคนที่วางแผน อะไรแล้วก็ ทำงานอย่างเป็นระบบนะครับแล้วก็ มีการวางแผนให้น้องๆการทำงานที่เติบโตได้ค่อนข้างไว
พี่โด่งถึงเวลาชนชนเลย ถึงเวลาอันไหนชกถ้าเป็นนักมวยก็ถ้าขึ้นชกก็ชกเลยอะค่ะ แต่ส่วนพี่นกนี่จะระเบียบ เรียบร้อย
คุณนกนะครับทำงานหลังบ้านคอยอุดรอยรั่วให้ผม แต่บางครั้งการทำงานธุรกิจแบบร้านอาหารอย่างนี้นะครับเรารอช้ามากไม่ได้ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคู่แข่งเขาไปถึงไหนกันละเราเองเราจำเป็นที่ต้องวิ่งและแข่งกับเขาและต้องนำหน้าเขาด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราต้องเร่งขยายการขยายทำให้แบรนด์เราแข็งแรงเราต้องรีบ อย่าชักช้าไม่งั้นไม่ทันกินนะครับ
พี่โด่งเขาเป็นคนทำงานเร็วค่ะ ตัดสินใจเร็ว เวลาคิดอะไรทำเร็วตลอดเลยค่ะ เราควรดูแลร้านอาหารของเราให้ดีที่สุดและมีมาตรฐาน ถ้าเร่งขยายมากเกินไปก็ทำให้ธุรกิจเสียหายมากนะคะ
รายการ The Family Business นะครับขอต้อนรับคุณกฤติพลคงตระกูลชัยและคุณจิตรนภาโพณถาครับ สวัสดีครับคุณโดง สวัสดีครับคุณนกครับ ความขัดแย้งของธุรกิจครอบครัวนี้ชัดเจนนะครับคนหนึ่งอยากจะขยายสาขาอีกคนหนึ่งอยากจะให้ไปช้าๆแต่ชัวร์ นะครับ ผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลง ผมจะให้คุณโด่งเปิดใจก่อนเลย
ครับ
คุณจะมีเวลา2นาทีนะครับคุณโด่งและคุณนกหลังจากนั้นเนี่ยผมจะมีเวลาให้กับ commentator ในการเสนอแนวทางความคิดรวมถึงวิพากษ์วิจารณ์นะครับคุณโด่งพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
ครับ
ยืนทางนี้ครับคุณนกครับเดี๋ยวเชิญนั่งนะครับ
เขาเอาม้ามาด้วยไหมฮะ
คุณโด่งครับ
ครับ
คุณมีเวลา2นาทีนะครับ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญเปิดใจครับ
ครับ แนวการบริหารของผมนะครับก็คือเร็วและใช่ การที่เร็วและใช่เนี่ยผมมองว่า ผู้บริหารทุกคนทุกองค์กรเนี่ยแน่นอนฮะต้องมีผู้บริหารหมด แต่ผู้บริหารแบบไหนล่ะที่จะนำพาองค์กรได้ค่อนข้างไปไกล และก้าวหน้าได้รวดเร็ว นะครับทฤษฎีของการบริหารงานก็คือไม่ยากฮะหนึ่งมองอนาคตได้เห็น นะครับสอง คิดให้เร็ว แต่เร็วอย่างเดียวไม่ได้ฮะเร็วแล้วต้องถูกที่ผ่านมาชีวิตผมนะฮะการทำงานของผมเนี่ย ผมทำอะไรอย่างรวดเร็ว แต่ทุกอย่างเนี่ย ผมทำจากความรู้สึก แน่นอนฮะทฤษฎีมันต้องอยู่ในหัวอยู่แล้วเพราะทฤษฎีมันก็คือประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมด นะครับ โพนยางคำเนี่ยชื่อของโพนยางคำเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะในตลาด ของอาหารนะครับแต่เราเนี่ยโพนยางคำเราเนี่ยเป็นเจ้าเดียวนะครับที่ขึ้นห้างสรรพสินค้าได้และขึ้นห้างใหญ่ๆได้ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นห้างดังๆของเมืองไทยเนี่ยมีโพนยางคำเกือบหมด เพราะอะไรเพราะสิ่งที่ผมตัดสินใจไปไงครับห้างเชิญผมไปคุยพอหลังจากเชิญไปคุยเนี่ยถามว่าเขาอยากจะได้โพนยางคำเข้ามาในห้าง เราจะลงไหม ถ้าวันนั้นผมวินาทีนั้นถ้าผมตอบว่าไม่ลงหรือขอกลับไปคิดก่อนเนี่ยแน่นอนฮะเขาก็ต้องเชิญคู่แข่งเรา มาคุยว่าจะเอาหรือเปล่าแต่ในสมองผมตอนนั้นผมมองว่าผมจะขยายธุรกิจและผมต้องใช้เซนส์ทั้งหมดของผมเนี่ยบอกว่า ผมตกลง แน่นอนฮะยังไม่คิดเลยว่าหนึ่งจะทำยังไงจะขยายยังไงจะหาเงินจากไหนหรือแม้กระทั่งไปนั่งกดนับหรือยังว่าลูกค้าเยอะขนาดไหน traffic ดีไหมไม่ฮะแต่ในสำหรับทฤษฎีผมเนี่ยตอนนั้นคือต้องทำอย่างเดียว หลังจากที่ผมตัดสินใจวันนั้นนะครับวันนี้ทำให้ผมเป็นเจ้าเดียวในการขึ้นห้าง และผมไร้คู่แข่งในห้าง นะครับพูดถึงโพนยางคำนะครับ
โอ้โห เวลาหมดซะก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะอธิบายอะไรเกี่ยวกับโพนยางคำนะครับแต่ไม่เป็นไรเปิดใจไปครบแล้ว2 นาทีเชิญคุณโด่งนั่งประจำที่ก่อนเลยครับ ขอเชิญคุณนกที่กลางเวทีครับ คุณนกมีเวลา2 นาทีในการเปิดใจนะครับถ้าพร้อมแล้ว เชิญเปิดใจครับ
ค่ะ พี่โด่งเท่ไหมคะ
เท่
รักพี่โด่งไหมคะ
รัก
นกเองนกยังรักพี่โด่งเลยค่ะ และ ที่สำคัญคือนกต้องการที่จะมาปกป้องพี่โด่งในการทำธุรกิจค่ะ ก็คือ นกอยากเห็นรอยยิ้มพี่โด่งพี่โด่งมีความสุขกับการทำธุรกิจมากพี่โด่งมีความสุขกับการทำธุรกิจร้านอาหารนกอยากเห็นรอยยิ้มเขาไปนานๆการเหมาะอยากเห็นรอยยิ้มเนี่ยคือเราต้องมองอนาคต มองธุรกิจให้ไกลค่ะ นกอยากให้พี่โด่ง รีเสิร์ชข้อมูลเพื่อหาข้อเท็จจริงในการทำธุรกิจ อยากจะให้ช้านิดนึงฟังเหตุผลเรานิดนึงเพื่อที่เราจะได้มีการวิเคราะห์ในการลงทุนเพราะว่าการลงทุนแต่ละครั้งของเรามันหนักมากเราลงทุนเป็น10 ล้านเราต้องการที่จะคืนทุนให้เร็วที่สุด และนกต้องการเห็นพี่โด่งมีรอยยิ้มอย่างนี้ไปตลอดไปค่ะ
เรียบร้อยนะฮะเอาละ โอเคครับเชิญคุณโด่งครับเชิญทางนี้เลยฮะ เดี๋ยวยืนข้างๆผมเลยนะครับคนหนึงบอกว่าให้ไปจังหวะมาแล้วต้องรีบเลย
ครับ
นะครับอีกคนนึงก็บอกว่าให้ช้าๆแต่ชัวร์ค่อยๆดูข้อมูลก่อนนะครับ
ครับ
คุณมั่นใจมากเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ค่อนข้างมั่นใจครับ
มั่นใจเลย
ครับ
ไม่เคยพลาดเลยใช่ไหมคนแบบนี้เนี่ย
ก็น้อยครับ
น้อยนะฮะ
ครับ
นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยคุณนกก็บอกว่าต้องช้าๆแต่ชัวร์
ใช่ค่ะ
คุณวสันต์ครับคุณวสันต์อยากจะถามอะไรครอบครัวนี้ครับ
คุณโด่งครับถ้าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างคุณนกภรรยาที่มีลูกกับโคขุนธุรกิจที่ต้องเดินไปข้างหน้าคุณจะเลือกอะไร
เอาละครับคำถามแรกของคุณวสันต์ก็โดนซะแล้ว ถึงกับคิดหนักเลยนะครับคุณโด่ง เจอปัญหาเรื่องธุรกิจมาก็เยอะผ่านมาได้หมด แต่พอเจอคำถามที่ต้องให้เลือกในสิ่งที่เขารักถึงกับนิ่งอึ้งไปเลย ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อนะครับว่าคุณโด่งจะเลือกอะไร
ชอบความคิดของคุณโด่งนะคะ เพราะว่าเขาตัดสินใจเร็วทันคู่แข่งค่ะ
ก็ชอบความคิดของคุณนกนะคะ เพราะว่าในการทำธุรกิจและการทำสิ่งใด ๆ ทุกอย่างเนี่ยความรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ เพื่อว่าเป็นการลดความเสี่ยงค่ะ
ชอบคุณนกเพราะวางแผนธุรกิจรอบคอบและวางพื้นฐานให้มั่นคงค่ะ
รอดตาย อุตส่าห์ยื่นหอกให้แล้วนะฮะถือว่ารอดตายไปนะครับ
การตัดสินใจของผมทั้งชีวิตเนี่ยนะครับผมตัดสินใจเร็วมาตลอด
ไอ้ส่วนน้อยนี่การเลือกภรรยาหรือเปล่า
ไม่มีใครสนใจจะถามสามีบ้างเหรอว่าหลักคิดของเขาว่าเขาจบจากไหนมาเขาถึงได้มั่นใจในตัวเองขนาดนี้
คุณนกก็มีประสบการณ์ทางด้านบริหารเป็นที่หนึ่งของผ้าไหม
ค่ะ
แล้วก็ช่วยทางบ้านมาตั้งแต่เด็ก คุณคิดว่ามีวิธีใด ที่จะดึงไอ้กระทิงตัวนี้ ให้มัน slow down ลงมาสักนิดหนึ่งเพื่อความมั่นคง
สวัสดีจ้ะโอ้ไม่รู้
เปิดเผยตัว
คำถามพี่หมดแล้ว
สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ